ในช่วงที่ผ่านมาก็ขึ้นมาถึงหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งหกเจ็ดศูนย์เลยเมื่อเช้า
ครับ อ่า ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าผมไม่ไม่ได้มองดีเท่าไหร่นะพี่สำหรับรอบนี้เพราะว่าถ้าจำได้เนี่ย
มีแรงขายออกมาบ้างแล้ว อ่าไม่เป็นไรเรา เออ
คือแบบ ไอ้รอบเนี้ยมันมันมีปัญหาตรงที่แบบ ตลาดเนี่ยนะครับในเดือนกันยาเนี่ยมันมีรอยหรือมีรอบเนี่ยที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็การขึ้นมาในรอบนี้เนี่ยก็จะเห็นในตัวของเขาเรียกนะเดลต้าที่มันพาให้
อืมอืมอืม
sentiment เนี่ยดูดีนะครับเพียงแต่ว่า
อืมอืม
จุดที่เราเอ่อมองสำหรับรอบนี้อ่ะก็เอ่อวางในตัวของเขาเรียกอะไรนะแนวรับไว้หน่อย
คือคือสรุปเรายังให้ขายอยู่ไว้ง่ายถูกไหมเรายังให้ขายอยู่นะ
ถูกครับพี่แล้วก็เอ่อในฝั่งของตัว
อืมยังให้ขาย
Set Index อ่ะนะครับ Set Index เนี่ยก็วางลายนี้สู้ไว้อ่ะถ้า เรียกว่าตลาดยังไม่หลุด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ อ่ะมันก็ยังพอไถขึ้นไปข้างบนนะครับเพราะว่าสไตล์ของฝรั่งเนี่ยเวลามันซื้อมันก็จะไล่ชนแนวต้านถูกไหม
อืมอืมอืม อืมใช่มันไม่มันไม่สนใจแนวต้าน
อ่าเพราะฉะนั้นมันก็ ใช่ใช่ใช่มันก็มันก็จะไปเกาะข้างบนเนี่ยคล้ายๆกับชุดเนี่ยเวลาวิ่งขึ้นไปก็จะไปชนแนวต้านแล้วก็ไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไปเรื่อยๆคือมันไม่ยอมลงอ่าแต่ว่า
ใช่ ใช่
ด้วยแนวรับที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ที่ข้ามมันเนี่ยก็อย่าหลุดตรงเนี้ยอ่าใช้ได้อยู่
อ่าอ่าอ่าถ้าหลุดก็ไปถ้าหลุดก็ไปนะหลุดก็ไปนะ
นะครับแต่ถ้าต่ำกว่า ถ้าหลุดเนี่ยมันมันจะมีอีกช็อตหนึ่งก็คือเทรนขาขึ้นอ่าหนึ่งหกสามห้านะครับตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่แบบต้อง short ละถ้าหลุดตรงนี้สำหรับ Set Index ครับ
โอเคโอเคโอเค ให้ให้พี่สรุปนะ อ่าหลุดหนึ่งหกห้าศูนย์ไม่ค่อยดีเพราะหลุดหนึ่งหกสามศูนย์เนี่ยต้องต้องเปลี่ยนเป็น
ไม่ดี
short ละเพราะน่าจะลง
ใช่ครับ
อืม
อ่า
แต่ว่าทางขึ้นเนี่ยก็จะวิ่งตามตามลายขึ้นไป
ก็
up ขึ้นไปเรื่อยอาจจะถึงพันเจ็ดก็ได้
ใช่
ถูกไหม
หนึ่งหกแปดศูนย์ พันเจ็ดถูกใช่ครับก็ไถขึ้นไปข้างบน
อืมอืม อันนี้ให้เลือกสักทางหนึ่งเลือกลงมากกว่าใช่ไหม
อ่าทีนี้ ใช่ครับให้น้ำหนักลงมากกว่า
อืมต่อครับ
อ่าที่ในตัวของเอ่อ Predict อ่าเราดูในตัวของ Set Index ก่อนนะครับปรากฏว่าพอตลาดไล่ขึ้นมามุมมองของ Predict ดูดีนะครับก็
อืม
ให้เอ่อเรียกว่าตลาดเนี่ยมันมีในเรื่องของการขึ้นต่อในช่วงสั้นแต่ว่าขึ้นมาเนี่ยระวังการย่อนะครับก็อาจจะมีย่อสักประมาณถึง
หนึ่งหกห้าศูนย์
ปลายสัปดาห์นี้อ่าแล้วก็ไปขึ้นแล้วก็ไปไซด์เวย์สัปดาห์หน้าเพื่อรอขึ้นต่อครับผม
อืม อืมอืมอันนี้ไออันนี้ต้องบอกก่อนนี่เป็นโปรแกรมของ เอ็ม ที ไฟว์ ใช่ไหม
ครับใช่เป็น
อ่าแล้วก็เขาเขาก็จะมีโปรแกรม forecast แบบเนี้ยถูกบ้างผิดบ้างไม่ว่ากันแต่ว่ามันจะมีเป็นการ
ครับ
forecast ด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าโอเค
นะครับก็วางลายนี้สู้ไปแล้วก็ถ้ามันอย่างนี้เราก็เห็นละโอเคถ้ามันอยู่ในเทรนขาขึ้นอ่าหนึ่งหกห้าศูนย์ถอยลงมาก็เป็นแนวรับที่แบบอ่าน่าจะอยู่น่าจะอยู่นะครับแล้วก็เอ่อหนึ่งหกห้าศูนย์เนี่ยก็แถวนี้แหละนะครับแล้วก็
ต้องต้องเอาให้อยู่
sideway สร้างฐานก่อนอ่ะถ้าไม่หลุดเนี่ยเอ้ยมันก็พร้อมที่จะขึ้นไปเอ่อ พันเจ็ด พันเจ็ดร้อยยี่สิบ นู่นเลยนะครับสำหรับ Set Index ในฝั่งของ Set ห้าสิบอ่ะก็เป็น ย่อนะครับแล้วก็ sideway เอ่อเก้าเก้าสี่นะครับเก้าเก้าสี่
เก้าเก้าสี่
เก้าเก้าห้าอ่าก็ยังเป็นอ่าเรียกว่าแนว support สำหรับตัวของ Set ห้าสิบ นะครับแต่ถ้า
คือเปิดลองเปิดลองที่ตรงนี้ใช่ไหมเปิดลองตรงนี้นะ
ถอย ถูกใช่ครับอ่าต่ำกว่า
อ่า
เก้าแปดห้า อ่า
อ่าอ่า
ยกเลิกในตัวของการ sideway เพื่อขึ้น
อ่า คือ stop loss ที่เก้าแปดห้าใช่ไหม คำตอบ
ใช่ครับเก้าแปดห้าถูกครับ
อืม ลองที่เก้าเก้าสี่ stop loss เก้าเก้าแปดห้าโอเคครับ
เพราะฉะนั้นถ้าย่อมา ถูกใช่ครับ ทีในฝั่งของตัวเอ่อ flow อ่ะดู flow นิดนึงนะครับก็ในฝั่งของ flow ผมนับ เอ่อหกวันก็คือใช้ตั้งแต่วันที่
ครับ
ห้ากันยาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ตลาดเนี่ยมันถอยลงไปอ่ะนะครับก็คือตัวของ
อืมอืม
Set Index เนี่ยที่ฟื้นจากช็อตนี้อ่ะตั้งแต่ห้ากันยานะครับที่ไล่ขึ้นมาเนี่ยเงินเข้าในตัวไหนในเซ็ตร้อยนะครับอ่ามีเงินมีเงินเข้าในตัวไหนบ้าง ก็ปรากฏว่าในฝั่งของตัวเซ็ตร้อยเนี่ยขอดูตัวใหญ่นิดนึง เอ่ออ่าเยอะๆเมื่อกี้เห็นว่าเห็นแวบๆอ่ะอ่า เค ที ซี นะครับโฟเนี่ยเคาะซื้อก็เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่า
อืมอืม
เยอะมากนะครับในรอบหกวันที่ผ่านมาอ่าก็จับตา
มีอีเอ อี เอ มี Global ถูกไหมนั่นน่ะ
อ่าใช่ครับ
กราฟเอาสิบเอาสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแล้วกันนะ จี พี เอส ซี เข้าไฟฟ้า
ได้ครับ
เข้าไฟฟ้านะเนี่ย
ใช่ ใช่ครับรอบนี้เข้าไฟฟ้า
อืมเข้าไฟฟ้านะเนี่ย
นะครับ อ่าแล้วก็อะไรวันนี้ก็มีเคาะ พี เชีย เข้ามามี โอ อาร์ ก็มีสู้นะครับอ่าดูชุดพวกนี้ไว้
ครับ
ครับ แล้วก็มี True อ่าเหมือนเหมือนวันนี้สื่อสารมันมีเคาะซื้อนะครับเพราะว่าข่าวดีมันเข้านะครับก็เก็งกำไรตามตลาดไป
อ๋อไอตัว True ใช่ไหม True กับ ดี แท็กเนาะ
ใช่ครับ True อ่า True กับ ดี แท็ก นะครับวันนี้ Flow เนี่ยเข้าเยอะนะครับ
อืม อืมอืม
แล้วก็ฝั่งขายอ่าระวังหน่อยนะครับบางจาก
เอ้ยเราเราขอ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนขอก่อนไปไปที่ฝั่งขาย
อ่า
อาจารย์อาจารย์ลองดูกราฟทั้งไฟฟ้าทั้งสื่อสารให้หน่อยเออ
สรุปสรุป อ่ะ โอเค
เออ
สื่อสารคือเอาตัวอะไร E
ไอทูกับ ดี แท็กนี่แหละ
E อ่ะ True อ่ะ True นะครับ
แอดวานซ์ก็มาเนี่ยเห็นเมื่อเช้าเคาะมีคนแรงซื้อเนี่ย อ่ะดูสามตัวเลย
ใช่ครับอ่าถ้าเป็นถ้าเป็น True นะครับไล่ขึ้นมารอบนี้อ่าอาจจะมีถอยแรงอาจจะมีถอยแรงนะครับในภาพของ
เออเออ ครับ
forecast
ครับ
นะครับก็ระวังนิดหนึ่งสำหรับการเก็งกำไรสำหรับตัว True
อืมอืมอืม
ครับ
ดีแท็ก
ดี แท็ก อ่ะ ดี แท็ก สวยกว่าครับรอบนี้
อ๋อเพราะนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองว่า ดี แท็ก ได้ประโยชน์ใช่ไหมอันเนี้ยคนที่ถือ ดี แท็ก พูดถึงพูดถึงคนที่ถือ ดี แท็ก
อืมอันนี้พอดีผมไม่ไม่ได้ตามตัวเนี่ยใช่ครับอ่ะเดี๋ยวผมดู
หรือว่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะโอเค โอเค
Advance หน่อยว่ามัน
อ่าแอดวาน
เล่นดีไหมอ่ะแต่
ดีไหม
Advance วันนี้ก็มีสู้นะ
เออมันมีสู้อยู่
อ่า
ไปได้สักสองร้อยไหมเนี่ยสองร้อยหนึ่งสองร้อยสอง
Advance ก็สู้อยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าเดี๋ยวให้มัน forecast อ่ะ Advance โอเค Advance โอเคนะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้ก็
ก็ไปได้ไปได้
ดี แท็ก กับ Advance นะเลือกเอา
โอเคโอเค
นะครับ
โอเค
ทูอาจจะดูตันๆไปหน่อย
เออโอเคเพราะฉะนั้นก็ขาย
อ่ะดูแจ๊สอีกตัวหนึ่งไปเลยดีกว่า
ขายทูไหมต้องขายทูไหม
ทู ถ้าถ้ามีทูอยู่ผมว่าก็น่าขายนะครับแล้วก็ไปเข้าตัวของ
ขาย
ดี แท็ก ดีกว่า
เออเออดีกว่าโอเคครับ
เออหรือถ้าไม่มีเลย
ก็
ก็วัดไปที่ตัว Advance ก็ได้ครับสำหรับรอบนี้
อืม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  อ่ะดูไฟฟ้าแจ๊สไม่ต้องไปดูมั้งคงไม่มีอะไรหรอกพี่ว่า
ไป อ่ะแจ๊ส sideway down sideway down อ่ะ
เอ อเพราะว่าถ้าถ้ามันควบกันได้
ครับ
ไอตัวแอดวานซ์อ่ะพูดถึงแอดวานซ์นะเห็นมันแทงแทงขึ้นมาเนี่ยเหมือนจะควบได้
ครับ ใช่
เหมือนจะซื้อได้
อ่า อี เอ อ่ะ อี เอ ถ้ามีถอยก็ทรงโอเคนะครับสำหรับ
อ่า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 
อีเอ แต่ว่ามันมองปรับฐานลึกไปนิดนึงอ่ะเพราะนั้นก็
อ่า
อี เอ อาจจะดูโซนบริเวณ แปดสิบเจ็ด แล้วก็ แปดสิบสี่
อ่าอ่าอ่า
นะครับ ถ้ามีย่อ
อืม
จี พี เอส ซี อ่ะ จี พี เอส ซี ไม่ไม่ค่อยสวยนะพี่เออไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีสู้ อีเอไม่ได้นะ
ใช่ครับอ่ะกราฟ
อีเอย่อซื้อได้
โอ้กราฟมันมองปรับฐานป่ะพี่
โอ้โห โอเคก็คือทับเราถ้าดูตามไอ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 ข้อไอพีไฟของเราเนี่ย
<laughs> ครับ
ก็ขายกราฟถูกไหมแล้วมาซื้อ อีเอ
ใช่
ถูกเปล่าเนี่ย
เออใช่
อ่าไอ้นั่นน่ะบีกิมอ่ะบีกิม
บีกิม
เออเป็นไง
เอ่อบีกิมก็เป็นซิกแซกธรรมดาครับพี่ไม่มีอะไร
ก็ไม่ไปไหน ไม่ไปไหนไปไหนโอเค
น่าน่าจะเรีย
สวยสุดคืออี เอละดูจากอันนี้นะ
เอ ครับใช่
อืม อ่ะโอเคเราไป
ก็เมื่อกี้เราเห็นเข้าเอ่อในตัวของนะ global นะครับ
เออเออเออพวก Global Home Pro เป็นไงบ้าง
global ครับ อ่า global ถ้าย่อก็เป็น sideway up อ่ะอันนี้โอเคนะครับสำหรับ global trend ยังโอเค
โอเคโอเค โอเค Global โอเค Home Pro โอเคไหม
อ่า Home Pro ก็สวยนะครับเป็นเป็นขาขึ้นได้ดีอยู่
ก็โอเค ครับก็ ใครมีอยู่ก็ถือไว้ใครไม่มีอยู่ก็ย่อหาจังหวะย่อเอา
ครับ ดูโฮม อ่าดูโฮมก็ใช้ได้ครับพี่ชุดนี้
โอเคโอเคน่าจะหลังน้ำท่วมนะคงต้องคนต้องไปซื้อนะ
ครับ เออเก่งน้ำท่วม <laughs>
น้ำแม่งท่วมอยู่อะ
ใช่ใช่ใช่ จริงโอเควัสดุก่อสร้างไปสัปดาห์นี้
วัสดุก่อสร้างมาเยอะแน่
ใช้ได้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 
อ่าอ่าโอเคเอาไปเราไป
ตีมโอเคอยู่พี่เออเข้าตีมอยู่เข้า
เราไปตูตัวขายตัวขายวันนี้ละครั้ง
อ่ะ ตัวขายเดี๋ยวนะตัวขายเมื่อกี้เราเห็นอะไรนะ
เออจำได้ไหม เออจำไม่ได้
เออเดี๋ยวนะหนักๆก็บางจากอ่าบางจาก
อมตะ
แล้ว กับบางจากซี
บางจากแบงค์แบงค์รู้สึกแบงค์จะโดนเยอะ
อ่าได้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 ใช่ใช่ใช่อ๋อ
เออ
โอเคเดี๋ยวนะปึ๊บ อ่ะ เอาแบงก์ก่อนแล้วกัน
เอาแบงก์ก่อนแล้วกันมันฟื้นหรือยังโอ้ยังไม่ได้เว้ย
ง่ายๆ บีบี แอล ยังไม่ได้
เคแบงก์ได้ยัง
นะ
ไอไอไอ forecast นี่มันมาคำนวณมาจากโปรแกรมนะครับชื่อ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ ก็เป็นแนวทางเฉยๆแต่ว่านักเทคนิคก็เอาไปประยุกต์ไปอะไรมองมองจังหวะเอา
ครับ ใช่บางทีเราตันไงพี่เราก็เอ้ยให้มันดูให้หน่อย <laughs> มันมันคิดยังไงของมัน
เออมึงช่วยดูหน่อยรู้สึกอันนี้โอเคนะเนี่ย K-Bank พอได้นะเนี่ย
อ่ะ เคแบงค์พอได้ เคแบงค์พอได้
เออ K-Bank พอได้ เอส ซี บี ล่ะ
เอส ซี บี ข้อมูลมันน้อยไปนิดนึงอ่ะเพราะว่าเพราะว่ามันมัน
น้อยไปน้อยไป
Data มันใช้หลังไอตัว
เออ
เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับ อ่ะ เค ที บี เค ที บี ย่อ
โอเคดูดูน่าจะต้องขายละสำหรับโปรแกรมนะครับเราก็ดูขาย
ใช่ ครับ
เออแล้วก็มีไอ้พวก
ก็
Tisco เค เค พี เป็นไง
ทิสโก้ทิสโก้มันมองขึ้น
เออเออมันมองขึ้นเดี๋ยวเราก็ดูเอาแล้วกัน คือเขาเขาลากสีส้มไว้ตรงประมาณสักเก้าสิบสองอ่ะถ้าหลุดก็ก็ไม่ใช่อ่ะเราก็ดูเอาแล้วกัน
ครับ ครับ ใช่
เค เค พี ไม่ไปไหน
เคเค พี ก็ไม่มีอะไรครับก็แบงค์ดูไม่ค่อยดี
ดูขายมากกว่า เออดูไม่ค่อยดีถ้าจะซื้อ
นะครับเฝ้า K-Bank ตัวเดียวแล้วกัน
ถ้าจะซื้อก็ K-Bank กับ Tisco ถูกไหมเมื่อกี้เนี่ยตามที่เครื่องมันบอก
ครับใช่
อืม โอเค
แล้วก็อ่าไปดูไอ้ตัว เอ็น วี ดี อาร์ หน่อย
อ่ะไปดูกันหน่อยไป
นะครับพอดีทำตัวเลขไว้ละ
เออเอาเลย
เอ็น วี ดี อาร์ นะครับตั้งแต่วันที่ห้านะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วต่อเนื่องมาสัปดาห์นี้ Net Sale นะครับ Net Sale สผปตทบ้านปู K-Bank เอส
โอ้ตัวใหญ่หมดเลย
ซี ซี Advance ขายตัวใหญ่หมดเลยพี่
อืมตัวใหญ่หมดเลยมีหน้าฝรั่งมันยังไม่ซื้อนะจริงๆมันซื้อมาสองวันแล้วมันหยุดละ
มันไม่ ใช่ นะครับแล้วก็อาตัวที่หนักๆก็เป็นแบงก์กับพลังงานนะครับแล้วเป็นตัวใหญ่ด้วยนะ <laughs> รอบนี้เออ ระวังหน่อย ส่วนตัวซื้ออ้าวเดี๋ยวนะ ตัวซื้อ ทำไม มันไม่เปิดเดี๋ยวนะ อ๋อโอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนภาษาอ่าโอเคเดี๋ยวนะปึ๊บ
อืม
โอเค อ่าตัวซื้ออ่าซื้อมันซื้อกราฟพี่ คอมเซเว่นมิน
อ๋อโอเคโอเคแต่คอมเซเว่นไม่ขึ้นแต่กราฟมาขึ้นเห็นอยู่
คอมเซเว่นไม่มาใช่มันถือมันซื้อมาสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะคอมเซเว่นแต่ไม่มา
อืม บำรุงราษฎร์ก็ขึ้นนะบำรุงราษฎร์ก็ขึ้นนะขึ้นโรงพยาบาล ซี อาร์ ซี
ใช่ครับ
ซี พี เอ็น ขึ้นหมดเลย
อ่าแล้วก็มีเก็บทูด้วยนะฝรั่ง <laughs> ไม่ธรรมดา
อืมอืม
ก็เป็นชุดนี้ไปก็เป็นหนักหนักไปที่กราฟตัวเดียวเลย
โอเค
ชัดๆครับ
เอ่อโซนนี้พี่ขอดูกราฟกราฟนะแล้วก็พวกเอ่อ ซี พี เอ็น
อ่า
เอ่อพวก M เอ็ม
กราฟ
ที ซี สวัสด์นิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อนี่ โอเคกราฟมันมองย่อนะครับ
มันมองลงมองย่อ
แล้วก็ เอ็ม ที ซี อ่ะ
เออพวกสวัสด์ เอ็ม ที ซี เห็นมันแทงขึ้นมาอืมมาแล้ว
อ่า เออ M เอ็ม ที ซี โอเคนะครับพี่ เอ็มที
อืมอืมอืม
ซี ท่านได้ เค ที ซี อ่ะ ลม forecast เออ sideway นะครับเค
เอาไม่แปลก ไม่เป็นไรเอ็ม
ทีซี
ทีซี
แล้วก็สวัสด์
วันนี้เตรียมไอ้ไอ้ตัวอะไรวะไอ้ที่มันเป็น
เอาเข้าไม่ได้พี่เข้าไม่ได้ อาร์ อาร์ จี
เออ อาร์ ไอจี
เข้าไม่ได้เข้าไม่เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้พี่วันนี้
อ่ะ วันนี้เข้า อ๋อต้องเข้าจากออฟฟิศต้องเข้าจากออฟฟิศด้วย
ใช่ใช่ใช่เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้พี่เอ่อสวัสด์เป็นสามเหลี่ยมอ๋อเหมือนจะชนแล้วก็รอทะลุอ่ะตัวนี้ก็เฝ้าไว้ก่อนเพราะนั้นน่าจะไปที่
เข้า
เอ็ม ที ซี เป็นหลัก
อืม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 
อ่าโอเคติดล้อพอได้อะติดล้อก็โอเค นะครับเพราะนั้นก็ดูติดล้อกับ เอ็ม ที ซี ไป
ครับ
ครับผม ก็มีอะไรนะ อ่ะมิ้นใช่ไหมมิ้นที่มันเก็บแล้วก็คอมเซเว่น
ไม่ไม่ไม่มันมันยังไม่แปลกพี่พี่ดูพี่เลือกกราฟให้เลยไอ ซี พี เอ็น เนี่ย มันขึ้นมา all time high เลยนะ
อ่าอ๋อซี พี เอ็น นะ ครับ แต่มองมันมองย่อ
เออมันขึ้นแรงมันก็จะย่อนะ
นะครับใช่
อืม
เอ โอ ที เอ โอ ที ก็พักไง
อืมนี่ตัวที่ขึ้นมาที่ทำ all time high มันมองลงทุกตัวเลย
ใช่
เออมองลงทุกตัวเลย แล้วก็มัน
เพราะว่าเพราะว่าไอเนี่ยมันจะอาจจะเป็นเรื่องของ pattern พี่เพราะว่าแรงส่งมันเป็น
อืมอืม
sideway ไงพี่
เออเออ
เพราะฉะนั้นมันจะไม่มันจะไม่แบบมันจะไม่กระชากแบบเปี้ยงขึ้นไปเลย
เออ ตัวที่มันเลือกซื้อจะเป็นตัวมาจากข้างล่างนะ ไม่
ใช่พี่
อืมรอบนี้นะ
ครับ
อันนี้คือคือเครื่องเลือกให้เรานะครับเราก็ดูซิว่าเออเราจะเล่นกับมันไหม
ใช่ใช่ ครับ
อ่ะมีอะไรเพิ่มเติมไหมอาจารย์
ก็ เอ่อโอเคในตัวของ เอ่อพอดีเงินเฟ้อนะครับตัวเลขออกมาเอ่อละนะครับก็ไม่ดีนะครับพี่เพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยผมทำไว้ละเดี๋ยวนะ
เออเป็นไง ออกมายัง นี่ออกล่าสุดเลยใช่ไหมเนี่ยออกมาคืนนี้เลยใช่ไหม
ใช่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  นี่ นะครับแล้วก็
อ๋อฟิวเจอร์มันลบไปห้าร้อยแล้วเนี่ย
เออมันออกมา มันออกมา แปดจุดสาม พี่นะครับแล้วก็ปรากฏว่าตลาดเนี่ยก็ไปมองว่าเฮ้ยโอ้โหถ้า
โอเค
แปดจุดสาม เนี่ยมันลงนิดเดียวเองนะครับไม่ได้ลงเยอะอ่ะไม่ได้ลงเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ดอกเบี้ยเนี่ยนะครับมันจะขึ้นอ่ะขึ้นแรงต่อนะครับก็เลยทำให้ตลาดสหรัฐไม่ได้ลง
อ๋อ เออเออเออ คำว่าคำว่าแรงต่อหมายถึงว่า จุดเจ็ดห้านี้เขาคงคงโอเคแล้วล่ะว่าอย่างน้อยก็ต้องมีจุดเจ็ดห้า
จุด จุดเจ็ดห้าแน่ๆแล้วก็จุดเจ็ดห้าจะแบบต่ออีกสองครั้งหรือเปล่าเป็นหนึ่งจุดห้า
เออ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 
แล้วก็ค่อยแบบจุดสองห้าไปเรื่อยๆอ่ะเพราะเพราะว่าถ้าเงินเฟ้อมันไม่ลดเนี่ยปัญหาคือไอ้ดอกเบี้ยมันต้องวิ่งไล่ขึ้นไปอะครับ
อืมอืม
เพราะในอดีตเนี่ยถ้าเราดูย้อนหลังเนี่ย มันมันมักจะไอ้ดอกเบี้ยเนี่ยสีขาวนะครับดอกเบี้ยเนี่ยสีขาวแล้วก็ไอ้สีแดงเนี่ยคือเงินเฟ้อนะครับซึ่งจะเห็นว่าไอ้ตัวอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมักจะวิ่งไล่ตัวของเงินเฟ้อเนี่ยขึ้นไปนะครับอาจจะมีบางช่วงอ่ะแต่ว่าไม่บ่อยนะครับไม่บ่อย
อืมอืม
ถ้าไม่มีเรื่องของคิวอี
โอ้ยดอกดอกเบี้ยเคยขึ้นไปถึงสิบสี่เลยว่าปีไหนวะเนี่ยอ๋อปีแปดสอง
อะไรเนี่ย เคยโอ้นั่นปีแปดสิบนู่นนะพี่
อืมเรายังไม่เกิดอ่ะเราเกิดยังวะ
เกิดแล้วพี่
เราเกิดแล้ว
ผมไปฝากดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่รู้เรื่องไงตอนนั้นเนี่ยโหเป็นความฝังใจวัยเด็กพี่
เออใช่ใช่ ใช่ เออ ผู้ใหญ่ให้ไปฝากผู้ใหญ่ให้ไปฝาก
สิบสองสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ฝากอะไรเขาเปิดเผื่อเรียกได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ โหชีวิตโคตรโง่เลยพี่สมัยเด็ก
เออเออ เออเออ อันนี้ก็แปลว่าดอกเบี้ยมีโอกาสอย่างน้อยก็ขึ้นสักสี่ห้าเปอร์เซ็นต์นะเนี่ยทำไปเล่นไปนะ
ถูกพี่เพราะนั้นจุดสองจุดเจ็ดห้ากับจุดเจ็ดห้าขึ้นไปเนี่ยโอ้โหเรื่องใหญ่เลยพี่
อืมอืมอืม
นะครับ
เพราะฉะนั้นโอกาส
เพราะนั้นเห็นมัน
ในพวกนี้คือเนี้ยตลาดลงเนี่ยเนี่ยอ๋อคืนนี้ขึ้นไปเขาปิดใช่ไหม
ใช่
หรือยังไม่เปิด
วันนี้มันเปิดแล้วครับพี่เมื่อกี้ฟิวเจอร์มันมาละพี่
อ๋อโอเคลบลบห้าร้อยกว่านี่ลบฟิวเจอร์เนี่ยโอเค
ฟิวเจอร์มันมาละฟิวเจอร์มันมาละพี่ใช่
โอเคโอเค
ก็เอ่อฟิวเจอร์เดี๋ยวไปดูเทรนด์หน่อยจริงๆเทรนด์ของตัวเอ่อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู คือที่เรามองไม่ดีเนี่ยเพราะว่าไอ้ภาพใหญ่ของตัวตลาดสหรัฐเนี่ยมันยังเป็นเทรนลงอยู่ครับ
อืมอืมอืม
อ่าแล้วพอมันพอมัน rebound มาชุดเนี่ยก็มันต้องข้ามก่อนไงเพราะถ้าไม่ข้ามปุ๊บเนี่ย อ่ามันก็จะเรียกว่าอะไรนะกรอบล่าง
ก็ยังลงอยู่ ก็ยังลงอยู่
ใช่
เต็มที่ก็ sideway
นั้นถ้ารอบนี้ ถ้ารอบนี้ผมว่าก็ยังวัดลายนี้ครับพี่
อืมอืมอืม
นะครับ อย่างอย่างน้อยๆเนี่ยชุดเนี้ยนะครับแล้วก็แนวรับเบื้องต้นก็ดู low ก่อนแล้วกันนะครับประมาณ สามพันเก้าร้อยก็
อืมอืม
ยังมี gap ลงได้อยู่สำหรับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ
อืม
แล้วก็วันนี้มันมีข่าวไม่ดีนะครับพี่สำหรับบ้านเราก็คือ
คือ
ไอตัวบูมเบิร์กหรือว่าบางคนเริ่มจะเห็นแล้วแหละเขามองเขามีข่าวเรื่องของ reserve ของเงินบาทลดลงเยอะที่สุดใน
อ่า
Emerging Market นะครับเพราะว่า
อ๋อโอเค
อาจจะเอาเงินไปเอ่อเรียกว่าอะไรนะไปป้องกันความเสี่ยงแบงก์ชาติเนี่ยเอาเงินไปแทรกแซงไปอะไรพวกนั้นนะครับก็เลยทำให้ไอ้
อ่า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 
reserve เนี่ยลดลงนะครับก็
เขาบอกเขาบอกเงินบาทอ่อนก็ทำให้
ถ้า
reserve ลดลงได้นะ
ใช่ครับพี่ใช่ครับเพราะว่ามันมีเรื่องของ
อืม
ยู เอส เอ่อค่าเงินยูโรค่าเงินเยนที่เป็นตะกร้าใน reserve ด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่า
อืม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 มันอ่อนหมด
ผมเข้าใจว่าไอ้ไอ้ reserve เราเนี่ย ส่วนใหญ่นะพี่ส่วนใหญ่เราซื้อมาไอ้ตอนที่บาทเนี่ยมันอยู่สามสาม สามสองมานานๆนะครับพี่เพราะนั้น
อืม
ไม่แปลกพี่ที่ขึ้นมาแล้วอาจจะ reserve ลดไปบ้างเพราะว่า
อืมอืม
มันก็เหมือนกับการขายทำกำไรอะครับพี่แต่ว่าคนจะตีประเด็นเนี้ยว่าเฮ้ยเราไม่แข็งแรงเราขาดดุลทางการค้าอ่าให้ระวังนิดนึงก็คือถ้าค่าเงินบาทเนี่ยมันทะลุ
อืมอืม
ส มสิบหกจุดแปด สำหรับรอบนี้เนี่ยจะไม่ดีนะครับ เพราะว่ามันกลายเป็นว่ามันเอาข่าวนี้เนี่ยมาทุบแล้วก็บาทจะอ่อนรุนแรงนะครับ
อืม
ระวังนิดนึง เพราะว่าดอกเบี้ยสหรัฐมันเตรียมขึ้น เพราะฉะนั้นไอ้ dollar index เนี่ย มันจะแข็งนะครับ เพราะเนี่ยพอพอตัวเลขมันออกมาปุ๊บเนี่ย dollar index มันแข็งทันทีเลย
อืม
อ่าแล้วก็ข่าวเนี่ยมัน
อืมอืม
support เลยพี่ <laughs> เหมือนกับว่ามันจะมาโจมตี emerging market เลยพี่
โอเคโอเคก็ระวังไว้แล้วกันแต่ว่านี่คือสาเหตุที่ฝรั่งคงยังไม่ซื้อช่วงนี้
ครับ ระวังค่าเงิน ใช่ ใช่ถูกต้องนะครับ
อืม โอเคครบถ้วนไหมวันนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหม
โอเค ครับ มีมีคำถามไหมครับพี่เผื่อ
เฮ้ยแต่ยูใช้ยูใช้โปรแกรมไอ้นี่ดีนะ
อ่าก็
หลายโปรแกรมเลยนะวันเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ก็หลักๆก็คือ เอ็ม ที ไฟว์ เนี่ยพอดีวางในเรื่องของ template อ่ะแล้วก็พอเรียกว่าคือใช้บ่อยๆอ่ะพี่มันมันจะคล่องขึ้น <laughs> ผมว่าลองใช้ดูนะครับสำหรับลูกค้าของ
โอเคโอเค
ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี นะครับก็
ติดต่อ marketing เนี่ยให้ให้เขาเอาลองไปใช้ดูได้นะครับ
ใช่ ใช่ใช่ rate ค่าคอมก็อินเทอร์เน็ตปกติอะครับพี่ใครที่แบบมีบัญชีอยู่แล้วช่วงนี้โปรโมชั่นนะครับขอได้เลยครับผม
โอเค อืม ได้แล้วก็เมื่อกี้เห็นใช้ Trading View ด้วยแล้วก็ BizNews ด้วยใช่ไหมเนี่ยใช้สามโปรแกรมเลยเนี่ย
คือตัวเลขไอ economic บางตัวเนี่ย Trading View มันฟรีอะพี่เราก็ใช้ตัวเนี้ยนะครับมามาดูอ่ะเพียงแต่ว่าเราก็ต้องจำโค้ดหรือว่าพยายามหาให้ได้ว่าเอ๊ะมันชื่ออะไรบ้างไอตัวของตัวเลขพวกเนี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า อืมอืม โอเคโอเค
ฟรีหมดพี่ครับผม
โอเคทุกตอนนี้ของฟรีมีเยอะแต่ว่าใช้กันให้ให้คุ้มหน่อยกลางกลางค่ำกลางคืนก็เปิดกราฟเกิร์ฟดูหน่อยก่อนเทรด
ใช่ ใช่พี่สนุกมากครับ
วันนี้วันนี้เทพจำนวนก็มาเล่าให้ฟังว่าสถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้าง
ครับเพราะฉะนั้นก็เฝ้า
สรุปก็คือเขาเขามองลงส่วนใหญ่เขามองลงง่ายๆอืม
ใช่ยังมองลงอยู่แล้วก็เล่นหุ้นน้ำท่วมไปตีม
เออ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 โอเคโอเค
<laughs> ตีมน้ำท่วมครับผม
โอเครักษาสุขภาพนะครับทุกท่านน้ำท่วมดูแล
ครับ
อะไรตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนาทีนี้นะครับ ขอบคุณมากครับเทพคำนวณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ